อ่ะสวัสดีตอนนี้ตีหนึ่ง
แล้วจอดำพอดี
ยี่สิบหก
<laughs> ตีหนึ่งยี่สิบหกนาที เราจะมาเปิด canvas กันนะครับ canvas เพิ่งส่งมาประมาณได้สักสามสี่วันแล้วแต่เพื่อนเพิ่งเอามาให้ เนี่ยหน้าตาคนที่เอามาให้ข้างบนเนี่ยเพิ่งเอาเพิ่งเอามาให้
นู่นครับตากล้อง
เอ้ยตากล้องเพิ่งเอามาให้
มันมีรถด้วย
เอ่อตอนนี้
ราคาเท่าไหร่
ตีหนึ่งละ
ราคาเท่าไหร่
ราคาประมาณ
หนึ่งพันสี่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้
หนึ่งพันสี่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้สี่ร้อยแปดสิบสี่ร้อยห้าสิบมั้ง
เดี๋ยวมือตัดต่อเอา
อ่า
ซื้อซื้อจากที่ไหนครับนี่
ราคาให้
ซื้อจากเอ่อหน้างานหน้างานที่เขา
หน้างานเลยครับ ขี่หัวตึก
ใช่ อ่ะ
กันเลย
ดึกละตอนนี้เปิดเลยดีกว่า ไปปึ๊บ
ดูโฉมหน้า canvas ดีกว่า
อ่าก่อนที่จะเปิดต้องดูแบบโอ้ขนแมวติดเต็มเลย
แสงเข้านะแสงเข้าตรงตลอดตรงนั้น
ขนแมวติดเต็มเลย
วงแหวน โดนอยู่เออ
เนี่ย แบบนี้เป็นแบบอ่า
เดี๋ยวผมโฟกัส
แบบ
แบบ
เลย
เล็กแบบซิมเพิล
พิเศษ
นิ่งๆสิเออโฟกัสแล้ว
นี่ เห็นหรือยัง เห็นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
อ่ะอันนี้เป็นแบบเล็กเป็นแบบพิเศษ
พิเศษที่ได้จากเทียนหอมนะครับ
ใช่
รูปพิเศษ
เฮ้ย แคนวาดสิ
เหมือนกันใช่ไหม
เออเออแคนว่า
เออรูปพิเศษจาก canvas เออ อ่ะเราจะมาเปิดเปิดจากด้านล่าง
แคนว่าสิตาก็เปิดได้สิตา
หนึ่ง สอง
ผิดด้าน
ว้า
โอ้
อุ้ยโคตรใหญ่
เห็นเลยอ่ะเห็นเลยเหรอเห็นเลยเหรอ
ใหญ่จัดเออ
เห็นเลยเหรอ
โต๊ะ
โอ้โห
โคตรใหญ่อ่ะ
ใครวะ เสียง
โอ้โห โอ้ใหญ่จัด ดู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 แบบ ย้อนกลับมาก็สวยอ่ะ
เฮ้ย
อือหือ
โอ้โห ในกล้องมาเห็นอะโยกเหรอ
เห็นป่ะ
ดู
เห็นป่ะ
เห็นละ
ในกล่องเนี่ย
มันเห็นหมดครบไหม
เดี๋ยว แกะ รอบหนึ่ง
มีคนมา
อุ้ยสะดุ้งหมด
ตกใจอะไรครับ นั่น
โอ้ ยังไม่หมด ยังไม่หมดเยอะจัดแสดงว่า เอ่อเขาแบบทำมาดีนะฮะ โอ้
อ๋อ
ทำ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  โอ้โห
ยังใหญ่อ่ะ
ยังใหญ่เห็นเปล่า
เห็นครบ
มีวงวงแหวนไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เห็นใช่ไหม อ่า ภาพก็
อุ้ยชาตินะเนี่ย
เออชัดมาก ตรงนี้เป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย
รีวิวมัน
ตรงนี้เป็นรอยหรือว่าเป็นอะไรเนี่ย ในรูปมีไหม
เป็นอันนี้คือเปาไหมเขาห้องไหมกัน
อ๋อในรูปก็มีมันแค่เป็นเหมือน
อ๋อ
ผ้า เส้นได้
ผ้าเส้นได้ของสีตามัน มันหลุดตรงนี้ตรงนี้เห็นปะ ตรงเนี้ย
อ๋อ
เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
ไม่เห็นวะ
มันเป็นได้ได้ได้จากเสื้อตรงนี้ของสีตามันหลุด
เห็นเห็นเห็น ในกล้องเห็น
เห็นใช่ป่ะ
อย่า
โดยรวมก็ดีถือว่าชัด แบบใหญ่ แล้วก็ ไม้แข็งแรงโอเคมีที่
โอ้โห
ยา
เกือบ
มีเอ่อที่ห้อย นี่เนี่ย ที่ห้อยมาด้วย เอาไว้ติดกำแพง
นี่นี่มันรุ่นนี้
โดยรวมถือว่าสวยภาพชัด
ไม้ไม้ข้างหลังทำมาจากอะไรครับ
สดใส เออไม่รู้เหมือนกันนะมันมัน
ทำมาจากไม้ ไม้ข้างหลังทำมาจากไม้
ไม่ข้างหลังทำมาจากไหม
ไม่อ่ะ
มันปิดอันนี้ไว้ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เนี่ยรูปพิเศษ ที่ได้มาก็ได้เป็นรูปสีตาเหมือนกันเปิดมานี่เป็นรูปสีตา
คนจับดวงดีนะ
ใช่ เฮ้ย
คนซื้อ
ผมเนี่ยผมคนซื้อดิดวงดีอ่ะ
คนคนซื้อคนซื้อดวงดีใจอะ แค่คนอื่นหิ้วมานะครับตอนนี้
แต่ผมว่าสีตาถ้าเอาไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ตรงนี้ไว้ข้างๆกันตรงนี้ ผมว่าถ้าสีตาทำมือแบบแบบเนี้ยแบบเนี้ย ก็ตัดต่อตัดต่อได้ไหมตัดต่อไปใส่แล้วนะทำมือแบบเนี้ยแบบเนี้ย จะดีกว่าแบบเนี้ยใช่มันแบบมันดูเหมือนผู้หญิงมากกว่า อืมโดยรวมก็แบบเออน่ารักนะน่ารักมากเลย ดูนานๆก็เขินกันนะ
มันจะได้หมดเลย
มันเป็น
ก็ได้
canvas
เออ
เออ เป็น canvas นั่นแหละเออ
มีมีมีกลิ่นเลยไหมครับมีกลิ่นเลยไหม
ไม่
กินแบบกินไม้อ่ะ <laughs> อืมกินไม้ เหมือนกินไม้เป็นกินไม้นั่นแหละอ่ะวันนี้ก็ มีแค่นี้แหละเพราะว่ามันตอนนี้มันดึกแล้วมัน ตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งจะตีสองละ ก็ขอ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง วัยกำลังบดด้วยนะครับ
แต่ช่องจะดู
และช่องจะดูดีอีกหนึ่งช่องนะครับเป็นช่องใหม่จะดูดีช่อง
ช่องใหม่ช่องใหม่
ลงลงวันไหนบ้างครับ
เอ่อลงแล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ใช่แล้วแต่อารมณ์คนตัดอีกทีหนึ่ง อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณแค่นี้นะครับฝากรูปสวยๆของซีตาไปเลยบาย